คลิปนี้เป็น หลอด เอช เจ็ด ครับ อาร์ สี่ ใส่ใน Hyundai เอช วัน ตอนนี้มอง ผ่านกระจกด้านในรถนะครับ ฟิล์มประมาณ หกสิบ เดี๋ยวมองด้านนอกกันนะครับ ว่าจะประมาณไหน นะครับ แสงด้านนอกค่อนข้างจ้านะครับ แสงด้านนอก นี่ขนาดฟิล์ม หกสิบ นะครับ มองจากในรถ ข้างนอกกัน แม่ลองเปิดไฟสูงนิด นี่ไฟสูง อ่ะ ไฟต่ำ ขวาครับ